เมื่อนางเอกครับถูกกระทำอย่างรุนแรงในวัยมัธยมครับ เธอจึงตัดสินใจครับที่ต่อสู้กับชีวิตครับกับความยากจน จนเธอเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างครับก่อนที่จะกลับมาแก้แค้นไอ้พวกที่กระทำผิดต่อเธอให้โดนอย่างสาสมครับกับซีรีส์ครับผม The Glory ครับ แกจะบอกว่านี่คือ Original Netflix ครับ มีทั้งหมด 16 ตอนพร้อมพากย์ไทยด้วยครับผม แต่ว่านะครับมันบูมมากปีที่แล้วเลยแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ดูนะนี่ครับผม โดยในเรื่องครับจะพูดถึงเรื่องนะครับของหญิงสาวมัธยมครับที่ถูกนะครับไอ้พวกแก๊งเด็กคนรวยครับผมมาทำการบูลลี่ครับแล้วก็ทำการทำร้ายร่างกายเธอนะครับแล้วก็จิตใจต่างๆนะครับจนเกิดเป็นรอยแผลตามตัวเนี่ยจำนวนมากครับรวมถึงแผลทางจิตใจครับที่ไม่สามารถลบออกได้ครับเธอนะครับจึงตัดสินใจครับที่จะออกไปครับจากโรงเรียนครับเพื่อทำการเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับแต่ที่สำคัญเลยนะครับคือครูที่โรงเรียนเนี่ยเขากับว่าไม่เหลียวแลเธอแถมยังทำร้ายร่างกายเธออีกแม้แต่แม่ของเธอที่เรียกว่าแม่หรือเปล่าก็ไม่น่าเรียกได้เนาะเพราะว่าไม่สนใจเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับผมจนเธอเองครับต้องทำการไต่เต้าตัวเองครับจากกำลังทั้งหมดของเธอที่มีครับจนนะครับเธอเนี่ยสามารถมีหน้าที่การงานแล้วก็เงินทองแล้วก็อำนาจที่จะไปต่อกรกับคนพวกนั้นได้นะครับผม list ทั้ง5คนครับที่เธอต้องจัดการครับให้พวกมันได้สำนึกครับเนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับแกมาดีมากเลยเราชอบมากเลยนะรวมถึงการวางบทการวาง character ตัวละครรวมถึงปมต่างๆนะครับตัวละครเนี่ยค่อนข้างมีความละเอียดนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครไอ้ตัวเนี้ยทำไมถึงต้องได้รับการแก้แค้นเพราะว่ามันทำไปได้เหี้ยมโหดมากเลยครับผมแต่ว่าอาจจะต้องขัดใจนะแบบรู้สึกขัดใจตอนจบนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนมันโดนรวบรัดแล้วก็เหตุการณ์บางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยมาดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเราปล่อยผ่านได้ครับผมแล้วก็ชอบการแก้แค้นของนางเอกนะเหมือนแบบว่านางไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะนางใช้แค่การใช้จิตวิทยาและการพูดนะครับโน้มน้าวให้คนมันจัดการกันเองแกเนี่ยโคตรเลิศเลยไม่ต้องใช้มือให้เปื้อนเลือดตัวเองเลยครับผมแล้วก็ชอบความทะเยอทะยานของนางเอกครับที่แบบโหแม่งทำทุกวิถีทางจริงๆครับเพื่อที่จะให้ได้กับการแก้แค้นนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าบางตัวละครที่เป็นตัวร้ายยังไม่สะสมนะฮะโดนยังไม่แบบว่าแบบไม่หนักอะอย่างตัวที่ว่าเป็นคนตาบอดคือแบบเฮ้ยตัวง่ายไปหน่อยเนาะ ฉันแบบว่าคนอื่นยังแบบทุกข์ทรมานตลอดชีวิตนะป่วยบ้างพิการบ้างแต่อีกคนนี้ตุยง่ายไปนะครับผมยังไม่ทันได้ทันชดใช้กรรมเลยครับผมแล้วก็รู้สึกขัดใจช่วง part จบของชีวิตของพระเอกแกมันน่าสนใจนะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครคนนี้มันยังไม่ได้ทำการแบบว่าทำร้ายปมตัวเองเลยเหมือนแค่เป็นการเริ่มต้นเท่านั้นครับผมรู้สึกว่าเออ แน่แต่อีกอย่างคือตัวพระเอกเนี่ยเราโดนตกเรื่องนี้มากเลยแล้วก็แบบว่าเออนางเข้ากรมแล้ว2 ปีกว่าจะดูผลงานใหม่ฉันโอ้โหคิดถึงน่าดูเลยครับผมเอาเป็นว่านะผมถ้าใครสนใจนะครับซีรีส์แนวแบบว่าการล้างแค้นนะครับผมแล้วก็นะครับชอบความสะใจนะครับชอบความเป็นไหวพริบความฉลาดของตัวละครก็แนะนำกับซีรีส์เลยครับผม The Glory เลยครับไปหาดูได้นะ